สวัสดีครับจากร้าน บี เค การเกษตรนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวส่ง รถลูกค้านะครับ เป็นรถตัดหญ้านะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นมาซาโอะนะครับ ยี่สิบสอง แรง นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นระบบตัดเป็นแบบเพลา พี ที โอ นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นค่อนข้างจะรุ่นใหม่นะครับ ก็ ตัวนี้เราก็จะเก็บพวกพลาสติกให้ลูกค้านะครับ เป็นสีแดงแล้วก็ถาดแล้วก็เคาะที่ที่มันบี้มาคือญี่ปุ่นเขาใช้นะครับ เขาวางตรงเนี้ย แล้วพอไปเบียดหินไปกระแทกอะไรมันจะบี้มันจะบุบเราก็เคาะแล้วก็เก็บสีให้นะครับ ทีนี้ว่าถ้าเราตัดเตี้ย ให้เปิด ให้เปิดถาดขึ้นครับ ตรงนี้มันจะไม่ไปถูกับพวกหินพวกต้นไม้มันจะได้ไม่บี้นะครับ ตรงนี้จะลงได้ได้ต่ำสุดนะครับ เราต้องเปิดถึงสองข้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็ นะครับก็ยังสวยอยู่นะครับ เป็นระบบ พี ที โอ ล้อยางก็เดิมนะครับ ลองดูนะครับ เป็นระบบ พี ที โอ จาระบีเราก็อัดให้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นระบบตัดแบบ พี ที โอ นะครับ คือรถตัดหญ้านะครับจุดจาระบีต่างๆนะเราต้องอัดให้หมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเหล็กเหล็กหมุนกับเหล็กนะครับ ลดการเสียดสีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลงใบมีด ตัวลงถาดนะครับ สูงต่ำนะครับ พอถาดปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็น safety เราถึงจะลงใบตัดได้นะครับ ถ้าเราไม่ลงถาด มันจะอยู่แค่นี้นะครับ ไม่ได้นะครับ เป็น safety เราฝั่งนี้ก็จะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ อันนี้เดินหน้านี่ถอยหลัง ตัวนี้ก็เป็นเดินเร็วเดินช้านะครับ ตัวนี้เป็น diff lock นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหยียบคลัตช์สตาร์ท อ่านี่เป็นคันเร่งมือ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นปรับ พวงมาลัยได้นะครับ สูงต่ำนี่นะครับ นี่ก็เป็นไฟหน้านะครับ เป็นโช้คแล้วก็เลขไมล์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ แจ แล้วติดเครื่องนะครับ ถ้ารถไม่ได้ใช้นานติดเครื่อง warm ไว้สักสัก ครึ่งนาทีก็ได้ครับ เพื่อให้น้ำมันมันเข้าไปเลี้ยงลูกสูบนะครับ นะฮะ นี่นะ ไฟหน้านะครับ นี่นะครับเราก็ปรับตามคนนั่งนะครับเอาแบบได้หมด อ่า นี่ผมเปิดถาดก็คือว่าจะได้ลงให้ได้ได้ต่ำนะครับ ถาดจะได้ไม่ถูนะครับ ลองดูนะครับ เราตัดเราก็ตัดเดินเร็วเดินช้าก็ได้ครับ หรือเร็วก็ได้นะครับ เนี่ยครับ
หญ้าหนาๆก็ตัดได้นะเป็นหญ้าแพทย์นะครับ ดูแล้วพอเราลงเตี้ยมันก็จะถึงดินเลยนะครับ โอเคเป็นไงฮะแป๊บเดียว คอยดูนะครับแล้วก็รถสามารถขึ้นเนินได้นะครับขับนะฮะนี่เราก็ ทดสอบเบื้องต้นนะครับลองดูนะครับ ดูนะครับดูขึ้นเนินนะครับ นะฮะ สบายสบายนะครับ โอเคขอบคุณครับ